ชื่อนางวรรณาเรืองสำราญค่ะ
ครับ
ทีนี้ ผ่าสมองมาพูด
ไปผ่าตัดสมองมา
จะ
ฮะ
พูดอะไรจะไม่ค่อยชัด
อ่าฮะ
จะให้คนใกล้ชิดกับฉันกับฉัน
เป็นเป็นอะไรไปผ่าตัดมา
เป็นเนื้องอกในสมองค่ะ
อ๋อเป็นเนื้องอก
ค่ะ
ไปแล้วมันไปกดทับ เส้นประสาทเลยใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะ
ฮะก็เลยทำให้เป็นอัมพฤกษ์
ก็ จ้ะก็จะให้คุณสมชายเรืองสำราญเป็นผู้
ซึ่งเป็น
อ๋อค่ะค่ะช่วยช่วย
เป็นสามี
เป็นสามีอ่าอ่า
แชร์นิดนึงเพราะพี่เขาพูดไม่
เป็น
คุณ
สะดวก
ผู้
ค่ะ
คือคือถ้าให้พี่เขาเล่าเนี่ยจะช้า
ช่วย จ้ะ
<laughs> โอเค
<laughs> คุณสมชายจะคุณสามีจะเล่าแค่
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่
เออ
ค่ะแนะนำตัวนิดนึง
ฮะ
สวัสดีครับ
ครับเอาขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้
ผมสมชายเรืองสำราญครับเป็นสามีของคุณวนาครับเดิมทีเดียวคือแฟนผม
ฮะ ฮะ
เป็นเนื้องอกในสมองผ่าตัดมาแล้วประมาณสามปีครับ
ตอนเป็นในอาการเป็นยังไงฮะ
ก็เหมือน มันจะ ซีกหนึ่งที่ว่าเสียไปเลยเป็นอัมพฤกษ์แหละครับ
อ๋อ มันโดนเนื้องอกไปกด
ไปเบียดฮะ
ทับไปเบียดเส้นประสาท
พอโตมาแล้วไปเบียดแกนสมอง
สมองก็เลยสั่งงานข้างนี้ข้างขวาไม่ได้
ครับ ครับผม
อ๋
พอหลัง
ก็
อ
สามปีแล้วเห็นบอกว่าเดินไม่ได้เลยเหรอ
ช้าไป ก็ไปผ่าตัดครับ
ครับ
อืม
คือไม่มีทางรักษา
ตัดเนื้องอกทิ้ง
ค่ะ
ไปตัดรักษาเอ้ตัดออกมาอยู่ประมาณสามปีแล้วก็งอกขึ้น
ครับ
งอกใหม่อีก
มาใหม่
หมายถึงว่าสามปีที่ไปผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเดินได้
อ๋อ ดีขึ้น
ก็เดินได้ฮะเดินได้คือปกติแต่ช้า
ก็ ก็ สมองสมองก็สั่งงานแต่ว่าไม่เต็มร้อย
ขับช้า ไม่เต็มร้อย
ช้าแต่ว่าก็ยังยังเดินได้อยู่
แต่มันงอกขึ้นมาอีก
ครับแต่งอกขึ้นมาอีก
อ๋อเลยเลยคราวนี้เป็นไง
คือได้ไปคอย
อ๋อ
คือจะไปตรวจตามที่หมอหมอนัด
ครับ
นะครับ
ก็งอกขึ้นมาอีกก็เป็นอีก
แล้วก็ เป็นอีกครับเป็นมาถึงประมาณ
คราวนี้เห็นว่าเดินไม่ได้เลยเหรอคะ
สี่เซนฮะโตมาอีกสี่เซน
อ๋อ
อ๋อแล้วได้ไปผ่าไหมทีนี้
ก็คุณหมอนัดฮะคุณหมอนัดจะผ่าตัดพฤษภา
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เป็นก่อน
ก็
อืมฮึ
นะฮะเป็นก่อนมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคม
อืม
เป็นนี่หมายถึงมีอาการยังไงคะ
ครับ
มีการก็เหมือนอัมพฤกษ์ครับ
เดิน ขยับไม่ได้
เหมือนเดิม
ขยับไม่ได้เลย
เลยอ๋อ
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ค่อยๆช้าลงไป
แล้วมาเจอเหรียญนี้ได้ยังไงคะ
อ่อนแรงไปคือวันนั้น
อ๋อ
คือเหรียญเนี่ยผมขอโทษนะฮะ คือจริงๆแล้วผมทราบข่าวมาแล้วผมก็เคยซื้อมาแล้วด้วย
ครับ
อืม
นะฮะแล้วผมก็เคยได้ชมในในด้านทางทีวี
ครับ
ซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะขอโทษ
ก็ปรากฏว่า ตอนนั้นหก หกพันสองครับ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ผลนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าคือการ
ไม่ได้ผลเลยไม่
ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราอยากจะให้หาย
ครับ
เพราะเขาอ่อนแรง
อืม
อืม
แล้วพอ ใช้ไปก็ไม่ได้ผล แล้วอยู่ๆก็
อืม
ป๋าสง่า
อ่าฮะ
อ่า
ได้ได้ได้มา
มาแนะนำค่ะ
ครับเพราะนั้นก็กลับจากงานมาก็อยู่ที่บ้านคนก็เยอะ
ค่ะ
พอดีแกก็มาตอนที่เราหนีออกไม่ได้
อืม
เพราะจริงๆแล้วผมไม่เชื่อแล้ว
ค่ะ
นะฮะคือป๋าแกก็มามาถึงปั๊บก็มีทีมงานมาหลายหลายท่าน อาจจะพ้องแกของเราด้วยหลายสิบฮะใน
ค่ะ
อืม
บ้าน คือแฟนผมจะนอนต้องต้องคอยอุ้มเข้าห้องน้ำป้อนข้าว
ครับ ครับ
อยู่ตลอด ก็ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมาถึงวันที่สิบแปด
อ๋อ
ป๋ามาพอดี
อ๋อ
มาถึงก็มานำเสนอไอ้ถ้าใจจริงแล้วเนี่ยเราเป็นคนแอนตี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะยังไงมันก็ไม่หาย เราก็จับผ่าตัดอย่างเดียว
อืม
รอหมออย่างเดียว
รอหมออย่างเดียวอืม
ครับ ปรากฏว่าผมก็เอาออกมาจะบอกว่าไม่ต้องคุยอะไรมากแล้วนะ
ครับ
ถ้าหายคือพูดกันตรงก็คือจะซื้อหนึ่งเหรียญ
อืม
ก็พูดไปอย่างนั้นเลยก็คือเป็นการตัดบทกันไปเลยว่า
ครับ อ่า
แล้วเห็นเห็น
เอ่อจะได้ไม่ต้องมา
เห็นว่ายี่สิบนาทีเห็นผลเลยจริงหรือเปล่าคะ
ซูซี
อ่า
ครับผมก็ได้ไปไปอุ้มแฟนออกมาแล้วมามาวางข้างแล้วนั่งคุยกันแบบนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็ ก่อนที่จะให้คล้องเหรียญก็คือให้ยกยกมือขึ้น
อืม
แฟนผมยกได้แค่นี้เอง
ครับ
อืม
คือยกขึ้นไม่ได้ยังสั่นละ
ค่ะ
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วถ้า อุ้มมาจับนั่งก็นั่งจะไปไหนไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
ก็
อ๋อ
คล้องไปได้อยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีก็
ก็ได้ผล
ก็ให้แกยก ยกมือขึ้น
อ่าฮะ
ยกได้เดี๋ยวนั้นเลยโอ
ก็ขึ้นตรงเลยฮะ ผมก็
้
อ๋อ
ตกใจฮะ
อืม
ผมเอ๊ะผีหลอกหรือเปล่า
อืม
นะฮะก็นั่งคุยกันไปสักเดี๋ยวนึง ปรากฏแฟนเขาลุกขึ้นจากที่เอง
อืม
อืม
ผม
ตกใจกันหมดเลย
จริงๆแล้วผมก็ดีใจแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเชื่อว่าเหรียญนี้มีพลังจริงอย่างที่ที่ป่าเขาบอก
ครั้งแรก อ่า ครับ
นะครับผมเลยก็ นิ่งอยู่ก่อน แล้วก็บอกเอาป๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ่า
ค่อยมากันแล้วกัน
ค่ะ
อ่า
นะฮะ เพราะว่านี้ไปมาเพลียแย่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะไล่ให้กลับไปก็คือแค่คนป่วยพักผ่อนนะฮะ
ครับ อ่า
ค่ะ
บอกเดี๋ยวถ้าคืนนี้ผมไม่ต้องอุ้มเข้าห้องน้ำผมซื้อเหรียญหนึ่ง
อ่า อ่า
อืมแล้วคืนนั้นได้อุ้มไหมคะ
ไม่ได้อุ้มเลยครับ
โอ้โห
เดินเองได้
เดินเองได้ตั้งแต่วันที่ผมจำได้แม่นเพราะว่าผมอุ้มมาตั้งแต่สิบเอ็ดมาถึงวันที่สิบแปด
อ๋อ
อืมเจ็ดวัน
แล้ว เช้าขึ้นมาวันที่สิบเก้าเนี่ยเพื่อนผมบวช
อือฮึ
อืม
บวชที่อัมพวา
ครับ
ไปเดินผมเดินเขาเดินได้อย่างเงี้ยเดินวนโบสถ์ได้
โอ้เดินวนโบสถ์ได้โอ้โห
ห้ารอบ จากตรงนั้นมาทุกวันนี้
อืม
นะฮะ ก็ยังเดินได้อยู่
ค่ะ
ครับ
มันก็เป็น อัศจรรย์มากกว่า
อัศจรรย์
อ่
นะครับ
มากเลยนะคะอันนี้ก็
า
แล้วยาไม่ได้กินที่ไหน
เป็น
กินยากันชักบำรุงสมองกับโรงพยาบาล
ค่ะ อือฮึ
นะครับตรงนี้ก็คือถือว่าเหรียญนี้
ค่ะ วันนี้ก็เห็นว่า คุณลุงสง่านี่แนะนำเหรียญได้เป็นเป็นร้อยร้อยหลายร้อยเหรียญแล้วนะคะเยอะเลยเพราะว่าจากเคสนี้นี่เอง
เยอะครับ คือจากที่เป็นกันเล็กๆน้อยๆก็หายกันหมด
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วของผมเนี่ยเป็นโรคนี้นะฮะ
โอเค
แต่ถ้าทุกคนเป็นโรคอื่นผมไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นโรคนี้ที่ผ่าตัดสมองมาเนื้องอกแล้วเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
ของเราเป็นเออของเราของจริงนะครับ
ค่ะเดี๋ยว